ต้องบอกว่าวันนี้มีการประชุมใหญ่เรื่องหนึ่งของคณะกรรมการเอเปกเลยนะฮะก็คือการประชุมของคณะรัฐมนตรีว่าด้วยเรื่องของป่าไม้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ เปิดเผยนะครับว่าการประชุมรัฐมนตรีเอเปกด้านป่าไม้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาสามารถเพิ่มพื้นที่ป่าของภูมิภาคได้มากกว่า 174 ล้านไร่ครับ ที่โรงแรมเลอเมริเดียนจังหวัดเชียงใหม่นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะประธานการประชุมรัฐมนตรีเอเปกด้านป่าไม้ครั้งที่ 5 ประชุมร่วมกับรัฐมนตรีเอเปกด้านป่าไม้ 21 เขตเศรษฐกิจครับซึ่งประเทศไทยโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางด้านการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนโดยเฉพาะความร่วมมือในการต่อสู้กับการลักลอบตัดไม้และการค้าไม้ที่ผิดกฎหมายรวมถึงยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนได้เสียมีส่วนร่วมในการจัดการป่าอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะชุมชนท้องถิ่นซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มพื้นที่สีเขียวซึ่งภาคป่าไม้มีความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพนำไปสู่ความอยู่ดีกินดีของประชาชนเอเปกด้วยครับ
ภายหลังจากการประชุมนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านได้แถลงผลการประชุมค่ะซึ่งทางประเทศไทยได้มีการนำเสนอให้เขตเศรษฐกิจพิจารณานำหลัก BCG Economy Model ค่ะไปสนับสนุนการดำเนินงานภายใต้กรอบการทำงานของ APEC และยินดีกับความสำเร็จของสมาชิก APEC นะคะในการร่วมกันดำเนินงานจนสามารถบรรลุตามเป้าหมายการเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ของภูมิภาคโดยสามารถเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ได้ถึง 174 ล้านไร่ฟังเสียงท่านค่ะ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
นะครับจนการประชุมของเรานั้นได้ถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มีข้อเห็นชอบร่วมกันในหลาย ๆ ประเด็นที่จะส่งเสริมแล้วก็พัฒนาความร่วมมือนะครับแล้วก็ยกระดับการอนุรักษ์การฟื้นฟูการรักษาพื้นที่ป่าไม้ให้เพิ่มขึ้นรวมถึงการส่งเสริมการค้าผลิตภัณฑ์ไม้นะครับตามแนวทางแล้วก็หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง
ครับ